มาเปิดประเด็นกันค่ะทางด้านของปูพงษ์สิทธิ์นะคะก็มีการโวยวอยซ์นำภาพไปพาดหัวมั่วรับงานรัฐแห่เม้นสนั่นโยงธงชาติอัลบั้มใหม่ค่ะ จากที่วันนี้ค่ะวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางด้านของเพจ Facebook ปูพงษ์สิทธิ์ Official ซึ่งก็เป็นเพจอย่างเป็นทางการของปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์ศิลปินเพลงเพื่อชีวิตระดับตำนานของเมืองไทยได้มีการแชร์แบนเนอร์ค่ะโดยระบุชื่อของสื่อทีวีช่องหนึ่งถึงการจ้างงานของรัฐบาลต่อศิลปินนักร้องนั้นทั้งนี้ค่ะใน Facebook ของปูพงษ์สิทธิ์ Official ก็ได้มีการโพสต์ข้อความที่มีเนื้อหาทั้งหมดว่า จากกระแสข่าวในโลกโซเชียลมีเดียเมื่อวันที่ สองถึงสาม วันที่ผ่านมามีการนำภาพศิลปินพงษ์สิทธิ์คำภีร์พาดหัวข่าวเกี่ยวกับเรื่องงานประชาสัมพันธ์ดังกล่าวทางต้นสังกัดและศิลปินพงษ์สิทธิ์คำภีร์ขอชี้แจงว่าไม่ได้รับการติดต่อใดๆและไม่ทราบเรื่องมาก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกมาก็ทำให้แฟนเพลงของปูพงษ์สิทธิ์ค่ะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นต่างๆอย่างมากมายบางคนค่ะก็คล้ายตำหนิโดยมีการเหมารวมถึงภาพหน้าเพจรูปโปรไฟล์ล่าสุดที่ศิลปินค่ะนำมาโพสต์จากการออกอัลบั้มใหม่ที่มีภาพลักษณะของธงไตรรงค์อันมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทำให้เกิดการโต้เถียงและก็มีการชี้แจงกันหลายข้อความด้วยกันเช่นเช่นก็มีคอมเมนต์หนึ่งค่ะมาบอกว่ารูปธงสามสีคือใช่ใช่ไหมทางด้านของปูพงษ์สิทธิ์ Official ค่ะก็เข้ามาตอบว่าอัลบั้มใหม่จ้าไปลองฟังดูได้นะว่าหมายถึงใครพร้อมกับมีการทิ้งท้ายด้วยลิงก์ค่ะว่าให้ไปฟังเพลงนี้ดูและก็ยังมีอีกหลายคอมเมนต์ค่ะเข้ามาตั้งข้อสังเกตแล้วก็แสดงความคิดเห็นที่ในเชิงไม่เห็นด้วยแล้วก็จะไม่สนับสนุนอีกต่อไปเช่นธงสามสีซูมอ่านดีๆจะมีชื่อเพลงในอัลบั้มนี้แถมมีโบสีขาวผูกข้อมือนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนเกลียดดาราที่เห็นผิดเป็นชอบรัฐบาลทำอะไรประชาชนเห็นเจ็ดปีที่ทรมานหวังจะเอาใบบัวปิดช้างตายไม่มีทางมีแค่ในนิทานเท่านั้นแหละหวังว่าปูพงษ์สิทธิ์คงไม่ใช่ใบบัวแน่นอนมั่นใจสาวกปูพงษ์สิทธิ์เสื้อปูพงษ์สิทธิ์เก็บไว้อย่างดีอย่าหาทำ จากคอมเมนต์ดังกล่าวค่ะก็ทำให้เกิดการตอบโต้กันของคนในโลกโซเชียลด้วยเช่นเลิกคลั่งให้ได้ก่อนเถอะ ให้เลิกคลั่งเรื่องอะไรคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใครสำรวจครับชอบเม้นนี้ครับมโนตัวเลขเฉยและก็ยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะเข้ามาระบุว่าเท่าที่ติดตาม Voice เขาไม่เคยเอ่ยชื่อศิลปินนะคะฟังให้จบนะคะตอนแรกเห็นพาดหัวข่าวตกใจห่วงพี่ปู่มากเข้าไปฟังเขาก็ไม่ได้เอ่ยถึงชื่อศิลปินนะแต่พาดหัวไม่ตรงเนื้อหาค่ะตอนนี้สังคมแตกแยกค่ะสับสน ต่อมาทางด้านของเพจค่ะ ปูพงษ์สิทธิ์ Official ก็ได้มีการเข้ามาตอบว่าได้ฟังและได้เห็นเอกสารแล้วครับ คิดว่าถ้าเกิดอ่านหรือเห็นผ่านๆวงเล็บ ดูแค่รูปและพาดหัวข่าว อาจจะสร้างความเข้าใจผิดได้ครับ เหมือนกับว่ามีการจ้างงานและติดต่อมาแล้ว ทั้งที่ไม่เป็นความจริง
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ